จับลูกตั้งอย่างเงี้ย เห็นเสื้อเหลืองข้างในอีก เออตุ๊กตาเลยเอง เขารำคาญละมาหาแม่มา ไป มานั่นไงจะแกะกระดุม
ทำตามอีก
บอกแล้วว่าเด็กวัยนี้อันตรายต่อกระดุมอย่างงึดอย่างงึดไม่งึดไม่งึด ถอดก่อน ไป ถอดถอดเสื้อไปเดี๋ยวอาบน้ำ แต่ลูกน้องอะเดี๋ยวโอเคป่ะใหม่ทั้งสองร้านเลย แต่ชุดนี้สวยเซ็กซี่ไม่ได้เซ็กซี่